วันนี้เราพา EF ตัวเตารีดของผมนะ ออกมาข้างนอกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เมืองทองแล้วกำลังจะไปอู่เพื่อนนะ คือฝากเพื่อนขายรถไว้นะครับ แล้วก็จะไปดูอู่เพื่อนด้วย แล้วก็จะตีราคาคันนี้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะเล็งๆไว้ประมาณ 90,000 ถึงแสนนะฮะ โอเค ขับมาได้ตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายนะ เปิดคลิปแต่ขับมาได้เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ร้อนมากแอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะฟิล์มไม่มีนะไปลุยเลยดีกว่าไปอู่เพื่อนผมครับไปอู่ชื่ออะไรรอดูนะฮะไปโอเค เปิดพัดลมก่อน เปิดพัดลมก่อน ตอนนี้ก็จอดรถพักเครื่องก่อนนะฮะ มันเย็นๆก่อนเดี๋ยวเดินทางอีก50 นาที จะเป็นอะไรก่อนถึงเจ้าของใหม่ ถึงร้านถึงร้านถึงร้าน โอเคล้อ Honda แท้ ตัวไหนวะ อะไรเพียบ <coughs> หม้อน้ำ ไม่เมย กระจก ฟ้าล้อสวยป่ะ ล้อสวยป่ะ
FB
มึงอะเหรอ
กูจะใส่ FB
ทำ FB ต่อเหรอ ทำ FB เหรอ
รวยไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร
อีเหี้ย <laughs> จัด เฮ้ยแต่สวยจริงนะสวยครับการซื้อขายรถนะฮะ
เหลืออะไรผมไปขายทำไมวะพี่ ช่วยกันสิ ช่วยกันแล้วเนี่ยโอ้โหช่วย
<laughs> เหินฟ้าอะไหล่ยนต์ เฉียบเฉียบ
จบเลยไหมพี่ถ้านี่เริ่มนาทีจบเลยอ่ะ
จบแล้ว จบอยู่แล้ว
จบเลยได้
385เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์ไม่เอาเหรอ
มอเตอร์ไซค์ไม่เอาพี่ไปทำอะไร
จะได้จอดทิ้งไปเลย
<laughs> เปลี่ยนรถเก่งครับเอารถเก่งกลับเอาใส่ทิ้งไว้
เดี๋ยวผมมาเอามอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
ทิ้งไว้นี่แหละ
อยู่ไกลไหม
โอ้โหลำหินนี่เอง
หาอะไรอยู่
โอ้สบายถึงเลย
บ้านถิ่นแถวนี้ อะไร38ใช่ไหม385
ไปตัดที่รถให้พี่เขาได้นะ
โอเคแล้ว ไปแล้วไปแล้ว คนซื้อแล้วฮะจบที่89ฮะ โอเคน่าพอใจ เฮ้ยกูถ่ายอยู่เรื่องมาไหมวะ เจ้าของอู่แต่งตัวเงี้ยเหรอ
นี่ดูดีสุดแล้วเนี่ย
ไม่ใส่สูทหน่อยวะ
ฟิตเนสด้วยเป็น
<laughs> ที่เหยียบคาก็ได้กล้ามแล้วจัดไปสิ ไอ้ จิ๊กจิ๊ก โอ้โห ขอเจ้าของก่อน นี่ฮอนด้าอะไรวะ ไปฮอนด้าอะไรวะ เดลโซ่ โคตรแปลกอะ <laughs> สวยสวย
มีตัวคูเป้ตัว3ประตู4ประตูแล้วก็เป็นเดลโซ่
ฟ้าเขามีสลูปด้วยเห็นป่ะ
ฮะ
เขามีสลูปด้วย
เออกูก็มีแต่แตก
<laughs> มีแต่แตก อันนี้พี่ทำลงสนามเหรอ
มึงจับมึงถาม มึงดูสภาพดิ
นี่รถนี่ซื้อแกง โชกอะเทอินครับกับอะไรนะโอลิง
ลูกผสม
นี่พี่ดูรถป่าเราดูรถเขา โอ้โห โอ้โหโอ้โห โหฟ้าคันนี้แม่งสวยสัสอะ มึงเอาคันไหนเนี่ย คันดำโอ้โหแม่งตาถึงว่ะคิดเหมือนกูเลย กูเอาคันเหลือง <laughs> กูชอบสีสีว่ะเพื่อน
ไปดิ
อ้าวไอ้สัส หน้า EF9 น่ะ รถออกสื่อบ่อยมากคันนั้นน่ะ คันที่3อ่ะ ถูกดิพี่ออกสื่อบ่อยมาก เนี่ยไฟหน้ากู EF9 เนี่ยคันเนี้ย เต็มระบบอ่ะเนี่ย นี่ไล่เบาเหรอ รถไฟฟ้าแน่เลยกูส่งแล้ว ว่า
อะไรไม่รู้อย่าพูดเยอะไอ้สัส
รถไฟฟ้าเนี่ย เขาจะวางเครื่องรถไฟฟ้า แต่ต้องไปแล้ว นี่ครับ ให้เขาอยู่กับเพื่อนๆเขานะ EF ล้วนๆ ปิดการขายเรียบร้อยกลับบ้าน คลิปหน้าซื้อที่มีขายคลิปหน้าซื้อไม่รู้รุ่นอะไรติดตามชมบ๊ายบายจุ๊บบุ๋ย ปิดคลิปดิ
เอานี่มึงถ่ายคลิป
เออ
เออปิดจบไป
เอามือมาปิดกล้องต้องเป็นไหมเนี่ย
เออปิด
ไม่ใช่แต่